ในแต่ละประเทศมีวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ที่แตกต่างกัน นั่นก็เป็นเพราะว่ามีความเชื่อและวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกัน เมื่อชาวต่างชาติเดินทางไปเที่ยวในประเทศนั้นๆ ก็มักจะเจอกับเรื่องแปลกตามากมาย มันเป็นเรื่องที่บุคคลภายนอกไม่เคยพบเจอ แต่มันก็เป็นเรื่องปกติที่คนในประเทศนั้นทำกันอยู่เป็นประจำ เช่นเดียวกันกับประเพณีและอาหารแบบดั้งเดิมบางอย่างที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเวียดนาม แต่สำหรับนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกนั้นกลับไม่คุ้นเคย หรืออาจจะเป็นพฤติกรรมที่เรามองว่ามันแปลก แต่มันกลับกลายเป็นเรื่องปกติของคนในประเทศนั้น ซึ่งในวันนี้ผมได้นำเอาเรื่องราวบางอย่างที่คุณผู้ชมจะพบเห็นได้เฉพาะในเวียดนามเท่านั้นมาเล่าให้ฟัง โดยมันจะมีอะไรบ้างที่แปลกใหม่สำหรับคนไทยอย่างพวกเรา แต่มันกลับเป็นเรื่องปกติและวิถีชีวิตของชาวเวียดนาม เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะ มอเตอร์ไซค์กับหมวกกันน็อก เวียดนามเป็นประเทศที่มีมอเตอร์ไซค์เยอะมาก กลายเป็นการคมนาคมหลักของคนรายได้น้อยถึงปานกลางเลยก็ว่าได้ ฉะนั้นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ทุกคนเนี่ยย้ำว่าทุกคนนะครับ จะใส่หมวกกันน็อกกันทั้งคนขับและก็คนซ้อน ไม่แน่ใจว่ามีกฎหมายเข้มงวดเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยก็น่าเอาเยี่ยงอย่างมากๆ แต่เรื่องที่แปลกก็คือหากมีเด็กที่ตัวเล็กๆ หรือว่าอายุไม่ถึงสิบขวบซ้อนมาด้วย เด็กเหล่านี้จะไม่มีหมวกกันน็อกใส่ มีเพียงแค่หมวกแก๊ปเท่านั้น ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยมากๆ เพราะว่าผู้ใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาใส่หมวกกันน็อก แต่ทำไมกับเด็กถึงไม่ใส่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เช่นเดียวกันกับการขับจักรยานนะครับ คนขับจักรยานส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่มีหมวกกันน็อกกัน ทั้งๆที่บางคนเนี่ยก็ขับซิ่งไม่แพ้มอเตอร์ไซค์ด้วย ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งที่พบเห็นได้เฉพาะในเวียดนามเท่านั้น เพราะว่าหากใครที่ไปเที่ยวในประเทศเวียดนามจะรู้เลยนะครับว่าคนที่นั่นเนี่ยเขาใส่หมวกกันน็อกกันทุกคนจริงๆ ประเพณีฉุดสาว ชนเผ่าม้ง เป็น กลุ่มชาวเขา
With a rich history in spice trading dating back
ที่มีขนบธรรมเนียมและประเพณีที่เฉพาะตัว และประเพณีฉุดสาวก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน โดยในประเทศเวียดนามชาวม้งจะมีประเพณีฉุดสาวด้วยการให้วัยรุ่นฝ่ายชายใช้กำลังฉุดกระชากพาตัวหญิงสาวที่ตนเองชอบและอยากได้เป็นคู่ครองมาที่บ้าน เพื่อที่จะได้กลายเป็นภรรยาอย่างถูกต้องตามประเพณีโดยก่อนที่จะเริ่มทำการฉุดฝ่ายชายเนี่ยก็จะต้องให้ของขวัญแก่หญิงสาวก่อนประมาณสองวัน หลังจากนั้นถึงจะไปทำการฉุดเธอได้ ซึ่งถ้าหากฝ่ายชายไม่ได้ให้ของขวัญกับหญิงสาว เธอก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธและกลับบ้านได้ โดยให้สมาชิกในครอบครัวคนใดคนหนึ่งมารับตัวกลับไป แน่นอนว่าประเพณีแบบนี้มันเป็นเรื่องแปลกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยไม่มีประเพณีแบบนี้ จึงมองว่ามันเป็นเรื่องแปลก แต่มันก็เป็นประเพณีที่ชาวเวียดนามเขาทำกันมาตั้งนานแล้ว แต่ก็เคยมีผู้ ที่นำเอาคลิปวิดีโอที่บันทึกภาพประเพณีดังกล่าวมาอัพลงเว็บไซต์
To the tenth century.
YouTube นะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าหญิงสาวที่ถูกกระทำในประเพณีดังกล่าวนี้ ไม่ได้มีท่าทีว่าจะยินยอม แต่ตรงกันข้ามนะครับ กลับดูไม่พอใจ และพยายามที่จะดิ้นหนีเอาตัวรอด ท่ามกลางเพื่อนๆที่ยืนมุงดูอยู่ พร้อมกับถ่ายวิดีโอ ดูแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเหตุการณ์เลวร้ายมากกว่าจะเป็นประเพณี ซึ่งทำให้เป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาบนโลกออนไลน์ คนเวียดนามติดดิน ติดดินในที่นี้เนี่ยหมายถึงติดพื้นดินจริงๆนะครับ เพราะว่าคนเวียดนามสามารถนั่งกับพื้นได้เป็นเรื่องปกติ หรือถ้าเกิดเป็นเก้าอี้ก็จะเป็นเก้าอี้ที่ไม่สูงมาก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเห็นได้จากริมฟุตบาท ส่วนในร้านอาหารเนี่ยก็ปกติทั่วไป อย่างตรงหน้าของซิตี้ฮอลล์ของโฮจิมินห์ก็จะมีลานยาวๆหลายร้อยเมตร ตลอดทางเนี่ยก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นนั่งล้อมวงกันตรงพื้นเปล่าๆ ซื้อของจากร้านสะดวกซื้อมากิน หรือบางร้านก็เอาเบาะมาวางให้ลูกค้านั่งกับพื้นพอเป็นพิธี พฤติกรรมแบบนี้น่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าคนเวียดนามในเมืองชอบออกมาพบปะกันออกมาพูดคุยกับเพื่อนๆ อย่างตรงกลางลานเนี่ยก็จะมีการซ้อมเต้นบีบอยหรือว่าการเต้นเกาหลีกัน ตอนช่วงหกโมงเย็นเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มเล็กๆ แต่พอถึง สองสาม ทุ่มก็จะกลายเป็นกลุ่มใหญ่ มีการ battle กันด้วย ฉะนั้นการไปหานั่งร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารก็คงไม่สะดวกสักเท่าไหร่ หรือจะไปนั่งตามม้านั่งเนี่ยก็คงไม่พอ เนื้องู สำหรับเนื้องูก็ถือว่าเป็นอาหารยอดนิยมในท้องถิ่นเวียดนามเลยก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นอย่าแปลกใจหากคุณบังเอิญเจอคนท้องถิ่นในเมืองชนบทอันเงียบสงบกำลังฆ่างูและก็ดูดเลือดของมัน เพราะมันเป็นเรื่องปกติของคนเหล่านั้น พวกเขาเนี่ยกินงูกันมาตั้งนานแล้ว ซึ่งคนไทยอย่างพวกเราเนี่ยนะครับเมื่อเดินทางไปเที่ยวเวียดนาม แล้วเห็นคนเขากินงูก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่แปลก เพราะว่าชีวิตประจำวันของคนไทยอย่างพวกเรานั้น ไม่ค่อยเห็นคนกินงูสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ เพราะว่าคนไทยบางคนนั้นก็ยังกินกันอยู่ ไฟแดง ทางม้าลาย และทางข้ามถนน สำหรับไฟแดงในถนนโฮจิมินห์นั้นไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยิ่งเป็นถนนที่ไม่ใหญ่มาก คนข้ามไม่เยอะบอกเลยว่าต้องดูให้ดีๆ เพราะถึงแม้ว่ามันจะขึ้นเป็นไฟเขียวให้คนข้ามได้ แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาไม่คิดเช่นนั้นนะครับ ถ้าเกิดคนขับเห็นคุณเดินช้าๆ พวกเขาก็พร้อมที่จะปาดหน้าปาดหลังทันที แต่ถ้าเป็นแยกใหญ่ๆก็ปกติดีไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าแยกไหนถนนเส้นไหนไม่มีไฟแดงก็ตัวใครตัวมันได้เลยนะครับ หรือจะทำตามที่ไกด์หลายคนบอกก็ได้ นั่นก็คือการหลับตาเดินไปเลย เดี๋ยวรถเนี่ยเขาก็จะหลบคุณเอง ซึ่งหากคุณจะทำตามคำแนะนำของไกด์แบบนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าความเป็นจริงแล้วไม่สามารถทำได้ มันเป็นเพียงแค่คำพูดเล่นๆสนุกๆขำๆของคนไทยบางกลุ่มเท่านั้น ซึ่งหากเราอยู่ในสถานการณ์จริง แนะนำว่าให้อดทนรอหน่อย เดี๋ยวก็ได้ข้าม เสื้อผ้าแฟชั่น ไม่มีอะไรจะสบายไปกว่าการสวมชุดนอนหรือที่เรียกว่าชุดนอนในเวียดนามแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิงในพื้นที่ชนบท เป็นเรื่องปกติมากที่พวกเขานั้นจะสวมเสื้อผ้าไปในทุ่งนาหรือว่าบนเรือเพื่อขายสินค้า ชุดสูทมีหลายสไตล์ตั้งแต่เสื้อลายดอกไม้ที่จับคู่กับกางเกงขาสั้นไปจนถึงกางเกงขากว้างติดกระดุมสีสันสดใส ซึ่งสไตล์การแต่งตัวแบบนี้อาจจะดูแปลกสำหรับคนไทยอย่างพวกเรา แต่ก่อนที่คุณจะรู้ตัว คุณอาจจะต้องอิจฉาชุดที่ใช้งานได้จริง และผ่อนคลายของชุดชาวเวียดนามแบบนี้ และอาจจะอยากได้อยากใส่จนไปหาซื้อเองก็ได้ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นชุดที่ใส่สบายจริงๆ หากใครไม่เชื่อเนี่ยก็ลองไปหาซื้อชุดแบบนี้มาใส่ดูนะครับ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบแฟชั่นของชาวเวียดนามก็เป็นได้ ชอบสินค้าไทย ก่อนจะไปที่เวียดนามนักธุรกิจที่ไทยส่วนใหญ่ก็มักจะบอกว่าคนเวียดนามชอบสินค้าไทยมาก ซึ่งก็ต้องฟังหูไว้หูกันนะครับแต่หลังจากที่ได้ศึกษาหาข้อมูลแล้ว ก็ทำให้เห็นว่าที่นักธุรกิจไทยพูดว่าคนเวียดนามชอบสินค้าไทยนั้น มันเป็นเรื่องจริง คนเวียดนามเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ดีต่อสินค้าไทย ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ขนม เครื่องดื่ม หรือสินค้าอื่นๆอีกหลายรายการ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าหาซื้อสินค้าไทยในเวียดนามได้ยากมากๆ เมื่อเราไปเดินตามห้างดังๆในซูเปอร์มาร์เก็ต ก็จะพบว่าแบรนด์ไทยนั้นน้อยจริงๆมีแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่พอจะเห็นเป็นเรื่องเป็นราว เมื่อฟังมาจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าแล้วคนเวียดนามเนี่ยเขาไปชอบสินค้าไทยได้ยังไงถ้ามันหาซื้อไม่ได้ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าพวกเขาก็หาซื้อแบบเถื่อนกันครับ ตามร้านค้าที่ไม่เป็นทางการ ซึ่งสินค้าไทยเนี่ยก็ถูกลักลอบนำเข้าไปตามชายแดนจากลาวบ้างและก็กัมพูชา จึงทำให้คนเวียดนามนั้นสามารถซื้อสินค้าไทยได้ชาวเวียดนามหลายคนก็บอกว่าสินค้าไทยนั้นดีและเป็นที่นิยมสุดๆในเวียดนาม ดักแด้ไหม คุณผู้ชมอาจจะเคยสงสัยว่าผ้าไหมเนี่ยเขาทำมาจากอะไร แต่เชื่อไหมครับว่าเส้นใยธรรมชาติที่สวยที่สุดในโลกมาจากดักแด้ อย่างไรก็ตามการได้เห็นกระบวนการสกัดไหมจากมัลเบอรี่บนที่ราบสูงของเวียดนามโดยตรงก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจ รังไหมสีขาวเรียบจะถูกต้มใส่ถังขนาดใหญ่เพื่อฆ่าตัวอ่อนที่อยู่ข้างใน พวกผู้หญิงก็จะจับเส้นไหมสีขาวที่ปลิวออกมาจากรังไหม แล้วติดเข้ากับแกนหมุนบนเครื่อง เพื่อคลี่เส้นไหมที่ละเอียดอ่อนออกมา พวกเขาจะพันเข้ากับรอกอย่างระมัดระวัง และสุดท้ายเนี่ยก็ทอบนเครื่องทอผ้าให้เป็นผ้าที่สวยงาม จากนั้นก็นำเอาดักแด้ที่ต้มสุกออกจากรัง แล้วนำไปทอดจนกลายเป็นอาหารยอดนิยม ภายนอกกรอบ ในขณะที่ด้านในเนี่ยเคี้ยวหนึบและมีรสชาติอ่อนๆ แต่ถ้าคุณไม่คุ้นเคยก็ไม่ควรที่จะลองนะครับ เพราะว่าบางคนนั้นอาจจะไม่ชอบ แต่หากใครได้ลองแล้วก็จะต้องติดใจเลย ซึ่งมันเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวเวียดนาม แต่ว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีเมนูดักแด้ทอดขายอยู่ตามตลาดทั่วไป อาจจะไม่ถือว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกสำหรับคนไทยสักเท่าไหร่ เนื้อเม่น คนเวียดนามมักจะสงสัยกับรสชาติของอาหารที่ไม่คุ้นเคย ทำให้คนส่วนใหญ่ในเวียดนามนิยมกินเนื้อสัตว์ที่ไม่คุ้นเคยกับรสชาติ หรือนิยมกินเนื้อสัตว์ที่แปลกใหม่ อย่างเช่นเนื้อสุนัข ไข่ไก่เน่า เต่า หรือว่าหนู ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาจะกินเนื้อเม่น แม้มันจะเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างหน้าตาไม่สวย แต่ก็ยังอยู่ในรายการอาหารยอดนิยมของคนเวียดนามเมื่อเอาหนามออกก็จะดูน่าดึงดูดน้อยลง เพราะผิวจะหยาบและหยาบกร้าน แต่เนื้อเนี่ยจะหวานและมีกลิ่นหอม เม่นที่เลี้ยงในฟาร์มมีราคาแพงและหาซื้อไม่ได้ง่ายๆ สำหรับคนที่กินเนื้อเม่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่มีเงินระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งการกินเนื้อเม่นสำหรับคนไทยอย่างพวกเราก็จะคิดว่ามันแปลก เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยกินกัน แต่มันก็เป็นเรื่องปกติที่คนเวียดนามเขากินกันอยู่เป็นประจำ สวนสนุกพระพุทธเจ้า ใครบอกว่าการแสวงหาความตื่นเต้นและศาสนาไม่สามารถไปด้วยกันได้ ผมจะบอกนะครับว่าในปัจจุบันนี้สามารถทำได้แล้ว เพราะที่สวนสนุกเซื่อยเตียนในนครโฮจิมินห์นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถสวดมนต์ต่อหน้าพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะกระโดดขึ้นชิงช้าสวรรค์ที่ดูเหมือนรัศมีไฟฟ้าหลากสีที่มักจะพบเห็นอยู่ด้านหลังของพระพุทธรูป หรือว่าจะกระโดดลงสไลเดอร์น้ำแล้วโผล่ออกมาผ่านเคราของนักปราชญ์แกะสลักขนาดยักษ์ก็ได้ รูปปั้นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธศาสนาในเวียดนามแห่งนี้ก็มีมากมาย อย่างเช่นมังกร เต่า และนกฟินิกซ์ ซึ่งจัดแสดงอยู่ทั่วบริเวณสวนสนุก และมีเจ้าหน้าที่ใส่ชุดลิงสีเหลืองวิ่งไปรอบๆส่วนฟาร์มจระเข้คุณก็สามารถซื้อลูกจระเข้ตัวเป็นๆเพื่อเลี้ยงได้ด้วย ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งแปลกๆที่ไม่สามารถพบเห็นได้ในประเทศไทย แต่คุณจะพบเห็นได้ในเวียดนามเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจอยากจะไปเที่ยวสวนสนุกแห่งนี้ ก็สามารถเดินทางไปได้เลยนะครับ โดยสวนสนุกแห่งนี้ตั้งอยู่ในนครโฮจิมินห์ของประเทศเวียดนาม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวแปลกๆที่คุณจะพบเห็นได้เฉพาะในเวียดนามเท่านั้นที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องแปลกในประเทศเวียดนามที่ผมยกตัวอย่างมาเท่านั้น เพราะในประเทศเวียดนามยังมีเรื่องแปลกอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรอีกบ้าง ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะในวิดีโอหน้าผมจะนำเอาเรื่องแปลกที่คุณผู้ชมยังไม่เคยรู้มาเล่าให้ฟังอีก เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
Its strategic position made it a vital trading hub with
สวัสดีครับ